แม่สวยมาก ถึงว่า ลูกสวยเหมือนกัน เหนื่อย
เหนื่อยมากไหมฮะ
เราเต้นไป เหนื่อยแล้วทำไงดีอ่ะก่อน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  บอกแล้วเล่นลึกถึงเข้าถึงจิตวิญญาณถึงเอ็นคือแบบ
นักแสดงคุณภาพไง
เป็นไงบ้างซีนนี้
เขาบอกว่าให้นอนก่อนเพราะนี่ดูภาพ
แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
เป็นชุดเดิม อ่ะเฟรมประมาณนี้นะจ๊ะเฟรมประมาณนี้นะเฟรมกลุ่มจ้ะ
ก่อนเข้าซีนซ้อมมาหนักมาก ซ้อมมาตั้งแต่6 โมงเช้า ก็เลยเล่นดีขนาดนี้
มาอย่าง
เขาบอกให้ซ้อมเหมือนจริง ซ้อมเหมือนจริงนะ
เหมือนจริงก็
ดูสนิทกันเวอร์
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
พินเนี่ยเพื่อนรักเลสมัยเรียนเลยค่ะทุกคน
เมื่อกี้แอบลืมบทด้วยแล้วอยู่กับของนี้
ตอนดึงไงเมื่อกี้
ดึงอย่างนี้
ก่อน
อ่ะก่อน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  แล้วก็มี
สุดหล่อห้องทุกคนเอง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของ บ้านเช่าของพริน
เออดูแลเพื่อนป๋าด้วย น่ารักมาจาก จากขอนแก่นเลยค่ะเข้ามาหาน้องๆ เป็นเพื่อนเขาหน่อยเป็นเพื่อนคุยเขาหน่อย
ได้เลยค่ะ น่ารักไหมคะ
อย่าเรียกป๋าเรียกพี่
เอาเลย20
ได้ วันนี้เดี๋ยวเพื่อนป๋ารับจบเองเพื่อนป๋ารับจบเองอ่ะดูแลดีๆดูแลดีๆ คนละกันเลย พวกหนูมาหาเพื่อนแม่วันนี้เพราะว่า
แน่ใจนะ ซีนนี้เป็นไงบ้างครับ
พี่ต่อ
ของฝาก ของฝาก เอาใส่กระเป๋าไว้เลย โอเค โอเค
Thank you.
มันนอนได้ นอนคนเดียวแทบไม่มีที่เลย อ่ะลองนอนลองนอนดู เห็นปะ นอนคนเดียวยังแทบไม่มีที่เลย
มันนอนได้
ก็ตะกี้ก็เป็นซีนที่เราแย่งที่นอนกันนะคะ มาที่บ้านพินเป็นครั้งแรกเลย
ใช่พินวิ่งไม่ทันโดนแย่งที่นอน
บ้านพินน่ารักนะ
บ้านพินน่ารัก อยากอยู่บ้าน
ดูมีความ art อะดูมีความน่ารักครีเอทีฟ
อยู่เลย อยู่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่าย
อยู่เลยใช่ไหมงั้นให้ห่วงอยู่แล้วกันเดี๋ยวแพมกลับ เดี๋ยวแพมไปนอนบ้านเลยแล้วเดี๋ยวให้ห่วงนอนบ้านพิน เพราะห่วงบอกว่าชอบเตียงใหญ่มากห่วงบอกพอใจแล้ว
เตียงใหญ่มาก
ผมพอใจแล้วเดี๋ยวให้ห่วงนอนที่นี่ค่ะสลับกัน
นอนหลับฝันดีค่ะทุกคน
ไม่ได้ค่ะจะกลับเป็นตัวประกันไว้ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ โดนทิ้งแล้วอ่ะ ไม่ให้ไป ตัวประกัน
ไม่ต้องรักกันมากก็ได้
ตัวประกัน ไม่ต้องรักกันมากก็ได้
รู้สึกไงบ้างครับ ยังไม่ชนะ ยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ประกาศครับ ตอนนี้คือกำลังรอที่จะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ประกาศว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ แต่ในใจผมอยากแอบให้ชนะทั้งคู่เลย เพราะว่าเขาจะได้ไปด้วยกันไง มาเป็นแพ็ค
เป็นคน สองใจสองใจ
เอาละครับทุกคนพร้อมที่จะพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนหรือยังครับ พร้อมแล้ว
เหนื่อยมากไหมฮะ
เราเต้นไป เหนื่อยแล้วทำไงดี หายใจไม่ทัน แต่ว่าสนุกดี เป็นพินต้องแบบ energy ใหญ่ๆใช่ไหม energy เยอะๆก่อนขึ้นเวทีก็ต้องแบบ พินพิน แต่ว่าสนุกดีค่ะ อย่าลืมมาดู ในซีรีส์
เป็นไงบ้างฮะ
เมื่อกี้เพี้ยนจริง
อ้าว ไม่ได้การแสดง
ไม่ใช่การแสดง ตอนแรกคือการแสดง แต่ว่าถ้าให้ร้องดีๆ ยาก ยากเลย
เพราะเราเป็นนักแสดงใช่ไหม หรือเราเป็นนักร้อง
ไม่ใช่นักร้อง ดูจากอันเมื่อกี้แล้ว ต้องรู้สึกผิด นี่คือต้องรู้สึกผิดรู้สึก
อันนี้เขาเรียกว่าล็อกมงใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าล็อกมงเขาเรียกว่า ใจ เราก็นั่งมองเขารับ กับมงกุฎของเขา
ครูเห็นว่ามันจางปุ๊บครูค่อยล็อกอีก ไม่งั้นมันจะไม่กลับใช่
พี่ขอเสียงคนที่มาเชียร์น้องเมย์หน่อยได้ไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ แม่สวยมาก ถึงว่า ลูกสวยเหมือนกัน
คุณแม่นะคะ
หน้าเหมือนกันไหมคะ
แม่เดือน
หน้าเหมือนกันไหม
เหมือน
สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยฮะ
อยู่แล้ว
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรกที่รับบทแม่เนี่ยแล้วเล่นกับน้อง แล้ววันนี้น้องแบบว่า eye contact มากขึ้น วันแรกที่เจอกันน้องจะแบบว่าไม่กล้าสบตา จะประหม่า
วันนี้สนุกไหมคะ
พี่หรอหนุกนะหนุกดีค่ะ
ฝากแม่เดือนกับน้องเรย์ด้วยนะคะ ซีรีส์ Queendom ค่ะ ซ่อนใจไว้ที่เธอค่ะ
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืนเลย